สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็จะได้นำวัตถุมงคลนะครับ ของพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพลารามนะครับนำมา ลงเป็นประวัติไว้นะครับ แต่รุ่นนี้ก็เคยลงไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าจะมาเจาะรายละเอียดลึกกันนะครับ รูปหล่อรุ่นลายเซ็นนะครับ ปี 2562 นะครับผม จัดสร้างในปี 2562 นะครับ แล้วก็ได้ นำนะครับส่งมอบคืน หมายถึงว่าถวายวัดแหละครับผมเป็นพุทธบูชา แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะครับ ในปี 2566 นะครับ ในวาระผ้าป่า นะครับ สามัคคีนะครับ ผมในปี 2566 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ มีที่มาที่ไปดีมากนะครับผมในครั้งนั้นปี 2562 นี้ญาติธรรมนะครับ ได้ แกะพิมพ์นะครับ ได้สร้างพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้นำปัจจัยถวายพระคุณหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ ที่เหลือนะครับ เหลือไว้ก็ได้ส่งกลับคืนมานะครับ ถวายพระคุณหลวงพ่อนะครับ หมดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเจตนาดีมากนะครับญาติธรรมนะครับ โมทนาบุญนะครับ กับคุณงามความดีที่สร้างไว้นะครับ ทุกๆอย่างเลยนะครับ ในวัดพุทธโมกพลารามนะครับ ก็ คือวันนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังนะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับผม นะครับรูปหล่อรุ่นลายเซ็นนะครับ ของพระคุณหลวงพ่อนะครับ ปี 2562 นะครับ แกะบล็อกรายละเอียดเนี่ย พูดถึงพุทธศิลป์ก่อนนะแกะบล็อกรายละเอียดนะครับ จะเป็นแกะ บล็อกสดนะครับผมมือนะครับ แกะมือสดนะครับ ลายเส้นลายอะไรนี่คือว่าจะเหมือนธรรมชาติมากนะครับผมเหมือนธรรมชาตินะครับ และ run number นะครับ ทุกองค์นะครับ จำนวนนะครับผมมาพูดถึงจำนวนก่อนนะครับจำนวนเนี่ย ก็มี แบบทองคำนี่เนื้อทองคำนี่ตามจองนะครับ แล้วก็มีแบบช่อด้วยนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงิน 77 องค์นะครับ พระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็จารคำว่าหนุนนะครับ ทุกองค์นะครับ แล้วก็นวโลหะ 200 องค์นะครับ ทองทิพย์ 1,000 องค์นะครับ ทองแดงนะครับ ทองแดง นะทองแดง 1,000 องค์นะครับผม ก็ run number ทุกองค์นะครับ บางองค์ก็จะมีจารนะครับ พระคุณหลวงพ่อจารให้เป็นพิเศษนะครับ จารคำว่าหนุนนะครับ หนุนนะครับ ก็เลย เรียกชื่อว่ารุ่นลายเซ็นนะครับ การนำเข้าพิธีเนี่ย คือพิธีนี่คือค่อนข้างที่จะอลังการมากนะครับ ปฐมฤกษ์นะครับ ก็ ในครั้งแรกนะครับ ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 นะครับ ปี 2562 นะครับ งานภายในนะครับ ปริวาสกรรมนะครับ ประจำปีวัดพุทธโมกพลารามนะครับ ในครั้งนั้นนะครับ พระคุณหลวงพ่อหนุนนะครับ ก็นำ คณะสงฆ์ครับ อธิษฐานจิตนะครับ ตลอดทั้งคืนนะครับ นี่วาระแรกนะครับ วาระที่2นะครับ ก็มีพิธีนะครับ มหาพุทธาภิเษกนะครับ งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ในวันที่นะครับ 24 มกราคม 2562 นะครับ ณ อุโบสถแก้วกลางน้ำนะครับ วัดวีระโชตินะครับผม ตลอดณ อุโบสถนะครับ แก้วกลางน้ำวัดวีระโชตินะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ก็เป็นในสายพระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็ได้นำวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับนำไปเข้าพิธีด้วยนะครับ ตามพระคุณหลวงพ่อไปนะครับ รายชื่อคณาจารย์ที่เป็น ที่อธิษฐานจิตนะครับ จะมีช่วงเช้านะครับ คืออธิษฐานช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าก็เป็น พระภาวนานะครับ ภาวนา ปา พระภาวนาประชานุกูลนะครับ ก็ วัดวีระโชตินะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อธิษฐานจิตนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ พระครูวิจารณ์นะครับ วิหาร กิจนะครับ วัดใหม่สุขุมารามนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นสายท่าซุงนะครับ ที่อธิษฐานจิตนะครับผม นะครับ พระอาจารย์มนัสนะครับ จังหวัด จันทบุรีนะครับ แล้วก็ พระอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ วัดท่าซุงนะครับ ทุกพ่อมหาสิงห์นะครับ วัด พระพุทธบาท ถ้ำป่าไผ่นะครับ แล้วก็หลวงตาชะลอวัดสามพันท้ายนะครับผม แล้วก็พระประหลัดนะครับ พระประหลัดวิรัตนะครับ หลวงพ่อวิรัตนะครับ วัด ธรรมยานนะครับ วัดธรรมยานนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลวงพ่ออาจินนะครับ วัด พระราชพรหมยานนะครับ วัดท่าซุงนะครับ เยอรมันนะครับผม ก็ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับในฐานจิตนะครับ หลวงตาวัชระชัยนะครับ วัดถ้ำนารายณ์นะครับ สระบุรีนะครับ พระครูวิราชนะครับ สารคุณนะครับ วัดประยูร วงศาวาสนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเล็กนะครับ วัดท่าขนุนนะครับผม โอ้หลวงพ่อโนรีนะครับ วัดหนองยาป้องนะครับ แล้วก็ โอ้ เยอะเลยนะครับ เนี่ย พระครูประหลัดสมนึกนะครับ วัดท่าซุงนะครับ แล้วก็พระอาจารย์เอกลักษณ์นะครับ วัด พุทธพรหมยานฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถือว่า สายท่าซุงนะครับนั่งอธิษฐานจิตนะครับก็มีช่วงบ่ายก็จะมีนะครับ ครูบาอาจารย์หลายรูปมากนะครับคณาจารย์นะครับ ที่นั่งอธิษฐานจิตนะครับก็จะ ลงรายละเอียดไว้นะครับ ข้างล่างนะครับใครอยากรู้นะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็รายละเอียดลายเส้นนะก็ถือว่าการแกะบล็อกออกมาสวยนะครับรุ่นนี้ก็ยัง ก็มีคนตามหากันอยู่นะครับตามหาแล้วก็จะเก็บกันเงียบๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นเนื้อที่แกะออกมานะครับแกะพิมพ์แกะอะไรมาลายเส้นนะครับดูที่ลายเส้นการแกะนะครับแกะออกมาในพุทธศิลป์ถือว่าสวยนะ องค์นี้นะครับผม ถือว่าสวยนะครับ ลายเส้นนะครับแกะออกมานะครับแล้วก็มีนัมเบอร์ชัดเจนนะครับประวัติสร้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ เจตนานี่คือว่าโอ้โหดีมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ แต่รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะประสบการณ์นะยก พี่บอยบ่อพลอยนะครับผม รถนะครับเรื่องรถนะครับอุบัติเหตุแกผ่านพ้นมาได้นะครับรุ่นนี้เองนะครับประสบการณ์นะครับ คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนเขามองข้ามกันนะครับผมบอกให้เลยว่าต่อไปเนี่ยคนจะตามมาเก็บนะครับรูปหล่อของพระคุณหลวงพ่อโอเคเนื้อตะกั่วเนี่ย ก็เป็นอีกแนวยกตัวอย่างเนื้อตะกั่วก็เป็นอีก ในกรณีของพุทธศิลป์นะครับความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับแต่เนื้อทองแดงที่เป็นทองแดงทองทิพย์นะครับ ก็เป็น ผมว่ารุ่นนี้นะครับแกะออกมาสวยที่ดูนะ ดูเลยว่ามีไม่กี่รุ่นหรอกครับผมนะครับ ที่แกะออกมาสวยแล้วก็ในรูปร่างลักษณะนะครับผมว่า ช่างนะครับ ผมขออนุญาตนะครับผม เหมือนการ เห็นรูปหล่อของหลวงพ่อ ฤาษีไหม นะครับผม งานจะคล้ายๆกันนะครับงานแกะจะคล้ายๆกันนะครับนั่นแหละครับผมต่อไปเนี่ยคนจะตามหารุ่นนี้นะครับผมสำหรับผมคิดว่านะครับผมแล้วก็ผมก็เป็นจริงด้วยนะครับผมเพราะรุ่นเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ ความงดงามนะครับการแกะนะครับ พุทธศิลป์ถือว่า ผมส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ชอบนะหลายคนก็ชอบเหมือนผมนะ แล้วก็การแกะดูการแกะการอะไรเนี่ยถือว่าเป็นแกะเขาเรียกว่าแกะบล็อกสดนะครับเนี่ยมือสดๆเลย นะครับแล้วก็มี run number มีอะไรครบชัดเจนทุกอย่างนะครับพิธีก็ใหญ่นะครับผม พิธีใหญ่นะครับมีครูบาอาจารย์ครับนั่งอธิษฐานจิตนะครับ เยอะมากเลยนะครับเนี่ย ฝากไว้เดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับผม เป็นการอธิษฐานจิตที่ เหมือน รวมพลังสายวัดท่าซุงนะครับลูกศิษย์นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ในที่ ทาง อะไรนะหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับวัดวีระโชตินะครับผม นิมนต์มานะครับนิมนต์มาอาราธนามานั่งปกฐานจิตนะครับถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ2 วาระนะครับแล้วก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับภายอนาคตภาคหน้านะ ผมว่าคนจะตามหานะครับผมตามหาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชนวนมวลสารที่เอานะครับเอาไปมาสร้างนะครับโอ้โหชนวนมวลสารดีมากนะครับ รอยจานนะครับ เหมือนว่า นำแผ่นทองเหลืองหรือให้ครูบาอาจารย์นะครับแต่ละท่านจานแล้วก็นำมาหลอมชนวนมวลสารแล้วก็มีชนวนมวลสารของรวมแร่ด้วยนะครับผม เพราะผมตีกล้องดูนะครับตีกล้องดูเนี่ย ออก ดำๆแต่ไม่ ผสมไม่เยอะนะครับผมผสมนิดนึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทองทิพย์หรือว่าจะเป็น เนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อนวะนะครับผม ตีกล้องดูเนี่ยรู้เลยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นรวมแร่ ที่ผสมโลหะเนี่ยจะเป็นอีกจะออกดำๆหมองๆนะครับผม นี่คือตีกล้องดูอะ รู้เลยนะครับผม แล้วก็ไปถามนะครับผม ถามหาข้อมูลมาคือว่าจำนวนมวลสารดีมากนะครับผมรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่คนเขามองข้ามกันนะครับสำหรับผมเนี่ย ก็เลยมานำทำประวัติไว้นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับในภายอนาคตภาคหน้านะครับผมคิดว่าคนตามหา1ชัดเจนนะครับ2นะครับเจตนาคือว่าดีมากนะครับผม นะครับขอใช้ อักษรนะครับคำย่อนะครับของ ผู้ที่มีเจตนานะครับ พี่ฝอนะครับผมนะครับก็โมทนากับท่านด้วยนะครับผมก็ถือว่าเจตนาดีทุกอย่างบริสุทธิ์ นะครับผมบริสุทธิ์แล้วก็ มีจิต เขาเรียกว่าอะไร จิตอันเป็นกุศลนะครับส่งนะครับพระกลับคืนมาถวายให้พระคุณหลวงพ่อนะครับเพื่อเปิด เป็นเปิด บอกบุญนะครับชำระหนี้สงฆ์นะครับใน งาน ผ้าป่าสามัคคีนะครับปี 2566 นี่นะครับผมถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยที่ว่าคนเขามองข้ามกันครับในเปิดให้บูชาในครั้งนั้นน่าจะถ้าจำไม่ผิดก็ผมเคยมาบอกคุณอยู่องค์ละ500 บาทนะเนี่ยครับผม นะครับ ก็ถือว่า ใครที่ คิดว่า ชอบงานคลาสสิกนะครับแกะลายเส้น รายละเอียด ต่างๆที่ เหมือนกลิ่นไอของบล็อกสดเนี่ยผมแนะนำรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้เลยนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับและมีประสบการณ์ด้วยนะครับผม มีประสบการณ์มานะครับ ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับจำนวนก็ เดี๋ยวผมจะปักไว้นะครับปักไว้ในใต้ข้างใต้นี้นะครับ ในการอธิษฐานจิตของพระคุณหลวงพ่อในภาคณะสงฆ์นะครับที่ในงานปริวาสกรรมเนี่ย แน่นอนนะครับผมพระคุณหลวงพ่อให้ความสำคัญของแก่คณะสงฆ์นะครับ เพราะว่าคณะสงฆ์เป็นใหญ่นะครับ ก็จะก่อนที่จะ อธิษฐานจิตท่านก็จะประชุมกันก่อนมาคุยกันก่อนนะครับ ว่ายังไงอธิษฐานนะครับ มาพูดถึงเรื่องการอธิษฐานการอะไรเนี่ยคือการอธิษฐานจิตคือการขอบารมีพระพุทธเจ้านะครับ การสวดก็เหมือนว่าสวดเขาเรียกว่าสวด พุทธบารมีนะครับ สวดเป็นทางภาษาทางนั้นนะครับผม นีสังสยังโสนะครับผมแล้วก็บทนั้นนะครับผมพุทธบารมีนะครับ แล้วก็อิติปิโสมานั่งอธิษฐานจิตกันนะครับ ท่านบอกว่าให้รวบรวมนะครับ แบ่งความคิดนะครับ ไปถึง พระพุทธเจ้า ขอบารมีพระพุทธเจ้านะครับ ขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสงเคราะห์นะครับผมนะครับ เป็นการ อนุสติ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การนั่งอธิษฐานจิตนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ รูปหล่อรุ่นลายเซ็นนะครับ ปี 2562 นะครับนำมา ออกวาระในงานบุญ ผ้าป่าปี 2566 นะครับ ช่วงนั้นพระอาจารย์เต่านะครับ เป็นผู้ สนองงานพระคุณหลวงพ่ออยู่นะครับ ก็ถือว่า รุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะครับ นำมาเล่าสู่กันฟัง โอเคนะครับไงฝากขอบคุณมากนะครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อกันมานะครับ ฝากติดตาม YouTube TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผม โอเคนะครับครับผม สวัสดีนะครับ